ครับผมก็สวัสดีครับ ผมนายอธิวราวัจน์ แพนพันธุ์อ้วน มัธยมศึกษาปีที่5 1เลขที่23ครับ สำหรับโจทย์ที่มาใช้นะครับ คือโจทย์ A Level 68 ข้อสอบชุดที่ 1 ครับ โดยข้อที่ 17 นะครับ เป็นข้อที่บอกกล่าวไว้ว่า พิจารณาปฏิกิริยา A บวก B ได้ C ครับ ข้อใดทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ เพิ่มขึ้นจากการเพิ่มโอกาสการชนกันของโมเลกุลครับ ข้อ 1 ครับ การเติมตัวเร่งปฏิกิริยาครับ การเติมตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยครับเป็นการทำให้ตัวของโมเลกุลนะครับ ชนกันถูกทิศทางครับ ไม่ใช่การที่ ทำให้ โอกาสการชนเพิ่มขึ้นครับ แสดงว่าไม่ใช่ครับ ข้อที่ 2 ครับ เติมน้ำกลั่นลงในปฏิกิริยาครับ การเติมน้ำกลั่นลงในปฏิกิริยาครับเท่ากับเจือจางความเข้มข้นของสารละลายครับทำให้โอกาสการชนครับลดลง ข้อที่ 3 ครับ เปลี่ยนภาชนะทำให้เกิดปฏิกิริยาให้ใหญ่ขึ้นครับ การที่เปลี่ยนภาชนะเนี่ยครับและใหญ่ขึ้นด้วยโมเลกุลสารนะครับจะอยู่ไกลกันทำให้โอกาสการชนครับลดลง แสดงว่าไม่ใช่ครับ ข้อ 4 ครับ การเพิ่มอุณหภูมิของปฏิกิริยาครับทำให้พลังงานจลน์ของ โมเลกุลเนี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้ตัวของโมเลกุลเนี่ยครับเคลื่อนที่เร็วขึ้นทำให้โอกาสการชนครับมากขึ้น ข้อที่ 5 ครับ การแยกผลิตภัณฑ์ออก การแยกผลิตภัณฑ์ออกนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเพิ่มโอกาสการชน แต่ถ้ามองในตัวของสารละลายครับ สมมุติว่าผมมี สารสีน้ำเงิน และสารสีม่วงครับ ถ้าสมมติว่าผมมีแค่ 2 สารเนี่ยครับโมเลกุลนะครับโอกาสที่จะชนกันนะครับเป็นชนกันแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับกับตัวของภาชนะที่ใส่ ถ้าผมมีสารผลิตภัณฑ์ ที่เป็นสารสีเหลืองครับ โอกาสที่ผมจะชนกับสีเหลืองนะครับ จะมากกว่าการที่โอกาสที่ผมจะชนกับสีม่วงครับ เนื่องจากสีเหลืองมากกว่าครับ ดังนั้นแล้วครับผมคิดว่า มันก็เกี่ยวข้องครับ แต่ว่าข้อที่ 5 ก็ถูกครับในแบบของ ถ้ามองในรูปแบบที่ผมบอกไปนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมตอบครับผมจะตอบข้อ 4 ครับ ข้อต่อไปครับ พิจารณาจากกราฟและตารางแสดงความเข้มข้นของสารและเวลาครับ โดยพิจารณาจากกราฟก่อนนะครับ ตัวของสาร D เนี่ยครับเมื่อเวลาผ่านไปครับ ตัวของสาร D ได้ลดลงครับ ตัวของสาร B ลดลงครับ ตัวของสาร C เพิ่มขึ้นครับ และตัวของสาร A มีความเข้มข้นเท่าเดิมครับตลอดเวลาที่ผ่านไป แสดงว่าสารที่ใช้ในการทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ C นะครับ ก็จะมีสาร D บวกกับสาร ขออภัยครับมีสาร B บวกกับสาร D ได้เป็นสาร C ครับ และสาร A ไม่เกี่ยวข้องครับ แสดงว่าผลิตภัณฑ์คือสาร C ครับ แสดงว่าจะเหลือแค่ข้อ 1 กับข้อ 4 ครับผม แล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปเมื่ออัตราการเกิดผลิตภัณฑ์เมื่อ t เท่ากับ 20 นาทีครับ อัตราการเกิดที่ t เท่ากับ 20 นะครับ สามารถคิดโดยการที่นำ t ที่ 30 ครับ ลบกับ T ที่ 10 เนื่องจากเราจะดูครับว่าหลังจากผ่านนาทีที่ 20 ไปนะครับ เกิดขึ้นจากนาทีที่ 10 ไปถึงนาทีที่ 30 นะครับ เท่าไหร่ โดยคิดอย่างนี้ครับ ก็คือนำความเข้มข้นของ C ที่ 30 ลบกับ C ที่ 10 ครับ ลบกับ T ที่ 30 ลบกับ T ที่ 10 ครับ ก็จะได้ว่า 1.60 ลบ 0.80 ส่วนด้วย 30 ลบ 10 ครับ จะได้ 0.80 ส่วนด้วย 20 จะเป็น 0.40 ครับ หน่วยเป็นโมลาร์คูณมิลกำลังลบ 1 ครับ แสดงว่าตอบข้อ 1 ครับ ข้อต่อไปที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือข้อที่ 20 ครับ พิจารณาสมการแสดงปฏิกิริยาต่อไปดังนี้ครับ มีแก้โจทย์นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมคิดว่าตัวนี้น่าจะสารพิษนะครับ จะเป็นแคดเมียม2บวกครับ อันดับแรกครับก็คือทำการวิเคราะห์ก่อนครับว่าต้องใช้สมการไหนทำยังไงบ้างครับ โดยสมการที่2นะครับผมคิดว่าต้องกลับข้างสมการครับ เนื่องจากตัวของสารนี้อยู่ฝั่งขวาครับ แล้วก็สมการที่1นะครับ ใช้ตัวของแคดเมียม แต่ว่าสมการที่1ครับน่าจะต้องหาร2แล้วก็รวมกันทีหลังครับ ก็วิธีทำนะครับ1ผมทำการ1คูณ1ส่วน2เข้ากับสมการที่1ครับ จะได้ว่า CD แคดเมียม2บวกครับ บวกกับ S2O3 2ลบครับ ได้เป็น CD S2O2 ครับผม โดยค่าคงที่ของสมการที่นี่ให้เป็นสมการที่4นะครับ โดยค่าคงที่ของสมการที่4นะครับ ค่าคงที่สมดุลของสมการที่4นะครับ จะเท่ากับตัวของ K1 ยกกำลัง1ส่วน2ครับ หรือเท่ากับ root K1 ขั้นตอนที่2ครับ ผมจะทำการกลับข้างตัวของสมการ K2 ครับ สมการที่2ครับ จะได้ว่า CD S2O2 บวกกับ S2O3 2ลบครับ CD S2O3 3 2ลบครับผม โดยให้สมการที่5ครับ โดยสมการที่5ครับนะครับ ค่าคงที่สมดุลก็คือ K 1ส่วน K2 ครับ แล้วก็ผมทำการรวมสมการที่4กับสมการที่5เข้าด้วยกันครับ ก็จะได้ว่าผมขออนุญาตทำการตัดสเลนเนอร์เลยนะครับ ก็คือตรงนี้ตัดกันได้ครับ สารนี้ตัดกันได้ สารนี้สามารถรวมกันได้ครับ แล้วก็หมดนะครับ ก็จะได้ว่าแคดเมียม2บวกบวกกับ 2S2O3 2ลบ S 2 O 3 3 2ลบเป็นสมการที่ 6 ครับ โดยค่าของสมการนี้ครับ จะเท่ากับ K 4บวก K 5 ครับ
ไอวินไอวิน ถ้าอาจารย์มาแล้วอ่ะ
K 4บวก K 5ครับ จะได้ว่าไม่ใช่ครับขออภัยครับ K 4คูณ K 5ครับ จะได้ว่า K 4เท่ากับ root K 1 K 5ครับเท่ากับ 1 ส่วน K 2ครับ เท่ากับ root A คูณกับ 1 ส่วน B ครับ จะได้ว่าเป็น root A ส่วน B ครับ โดยตอบข้อที่ 4 ครับ ข้อสุดท้ายครับ <coughs> มีการแก้โจทย์นิดหน่อยนะครับ ก็คือต้องเป็นตัวของ cis but2 cis but2ene ครับ ไม่ใช่ cis ไม่ใช่ but2ene ครับ ครับก็อันดับแรกครับ but2ene ที่เกิดขึ้นจากเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในสมการนี้ครับ โดยหากบรรจุ but2ene 1 ลงในภาชนะปิดที่มีอุณหภูมิและความดันคงที่ เมื่อระบบเข้าสู่สมดุลวัดความดันรวมของแก๊สผสมได้ 1.8 atm ความดันย่อยของ cis but2ene เท่ากับเท่าไหร่ หากบรรจุแก๊สก็คือผมสามารถค่า K1 นะครับ จะได้ว่าเกิดจากผมให้ขออนุญาตทำการเปลี่ยนแปลงของสารครับให้เรียกชื่อง่ายกว่านี้ โดย but2ene บิว 1 ene นะครับ ผมจะเรียกว่า A cis but2ene ครับเรียกว่า B ครับ แล้วก็ trans but2ene ครับเรียกว่า C K1 นะครับ จะได้ว่ามาจากตัวของผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นตัวของ PA ส่วน PB ครับ PA ส่วน PB เท่ากับ 10.0 ผมขออนุญาตนึกแป๊บนึงนะครับ cis between KPA ส่วน PB PA 10 10 10 10 10 10 10 10ได้ด้วย ไม่ใช่ครับ ผมคิดว่าคำตอบมันแปลกๆครับ ผมขออนุญาต ผมขออภัยครับ ก็คือจะเป็น PB ส่วน PA เท่ากับ K1 โดยผมจะย้ายข้างล่างครับก็ PA เท่ากับ K1 เท่ากับ 10 นะครับ จะได้ว่า PA ส่วน PB เท่ากับ PB ส่วน 10 แล้วก็ตัวของจาก K2 นะครับ 2.5 PC ส่วน PB นะครับ จะเท่ากับ K2 เท่ากับ PC เท่ากับ 2.5 PB และทีนี้นะครับ จากความดันรวมครับ P รวม เท่ากับ PA บวก PB บวก PC ครับ จากสมการข้างบนครับที่ผมแทนและเปลี่ยนรูปเป็น PB มา PB โอ้ขออภัยครับ PB ส่วน 10 บวก PB บวก PC PC คือ 2.5 PB ครับ เท่ากับ P รวม P รวมเท่ากับ 1.8 atm ครับ จะได้ว่าเป็น 18 36 PB ครับ เท่ากับ PB เท่ากับ 0.5 atm ครับ ตอบข้อ 1 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเฉลยข้อสอบ แล้วก็แสดงที่ทำครับ ก็คือผมเอาข้อสอบ A Level 68 นะครับ ชุดที่ 1 มาทำการเฉลยทั้งหมด 4 ข้อแล้วครับ เป็นข้อที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Equilibrium แล้วก็การอัตราการเกิดปฏิกิริยาครับผม ขอบคุณครับ